โซเชียลตามสืบ หนุ่มคนนี้มั้ย ทำรักเจนนี่และเนเงินพัง เล่นเอาแฟนคลับช็อกกันทีเดียว เมื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าได้เลิกกับเนเงินว่าที่เจ้าบ่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีระบุข้อความว่า ก่อนอื่นเจนนี่ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่แสดงความเป็นห่วง และถามกันเข้ามาตลอดเลยว่าทำไมช่วงนี้ ไม่เห็นเนเงินออกไปคอนเสิร์ตด้วยเลย เจนนี่ได้ถือโอกาสแจ้งตรงนี้เลยนะคะ ว่าเจนนี่และเนเงิน เราพูดคุยกันมาสักพักแล้ว และเราตกลงกันแล้วว่า เรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เพราะการเป็นเพื่อนกันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน และเรายังสามารถรักษาความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกันได้ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ มีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคน ไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด เจนนี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับทุกท่านจะเข้าใจ และยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่ในครั้งนี้ เราทั้งคู่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เพิ่งออกมาแจ้งตอนนี้ เพราะเราสองคนอยากใช้เวลาในการทบทวน และหาข้อสรุปร่วมกัน ซึ่งตอนนี้เราก็โอเคทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ ล่าสุดแฟนคลับไม่ค่อยเชื่อเหตุผลที่ทั้งสองคนจะเลิกกัน โดยไม่มีสาเหตุอะไร อย่างที่เจนนี่บอก แฟนคลับที่ติดตามเรื่องนี้ต่างสงสัยว่าสาเหตุที่เนเงินกับเจนนี่เลิกกันจริงๆ มาจากหนุ่มน้อยหน้าตาดีคนนี้ที่เจนนี่ถ่ายลง ติ๊กต็อก หรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องรอให้เจนนี่ออกมาตอบไขข้อข้องใจกันอีกครั้งนะคะ